ผมเป็นคนโลกส่วนตัวพอสมควร ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นกบฏเล็กๆกับทุกสิ่งทุกอย่างมาเรื่อยๆเราต้องการทำมาหาเงินหรือเปล่าหรือเราต้องการทำมาหากินเลี้ยงชีพเอ๊ะแล้วมันจะมีความสุขกับอะไรหรือเราต้องอยากได้อยากมีไปเรื่อยๆอ่าอันนี้เป็นเป็นคำถามช่วงหลัง
เพราะอยากพบกับความสุข คัมภีร์อดีตวิศวกรผู้มีโลกส่วนตัวสูง จึงเลือกที่จะหันหลังให้ชีวิตมนุษย์เงินเดือน และมาสร้างพื้นที่ชีวิตในชนบทด้วยการทำเกษตร แต่ยิ่งทำไปกลับดูเหมือนว่าพื้นที่ชีวิตอันเรียบง่ายอย่างที่คาดหวังไว้นั้น ดูจะห่างไกลออกไปทุกที
มาทำอยู่พักหนึ่งแล้วก็เอ๊ะทำไมมันทำไม่สำเร็จสักทีหรือว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อจนมาเจอคลิปของอาจารย์ปัญญา เราก็เลยไปเรียนกับอาจารย์ปัญญาเลย
การไปเรียนที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ นอกจากจะทำให้คัมภีร์ได้พบความรู้ที่แท้จริงแล้ว คัมภีร์ยังได้รู้จักกับเครือข่าย พ่อแม่ พี่น้อง ครูบาอาจารย์ ที่มีน้ำใจช่วยเหลือกัน อย่างไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ และนี่ก็คือคำตอบที่คัมภีร์สืบเสาะค้นหามานาน
คำตอบมันเกิดจากการที่เราไปพบกับเครือข่ายพบกับครูบาอาจารย์โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยพบกับพี่น้องที่คอยช่วยเหลือกันโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องการอะไรจากกันมันเป็นการพึ่งพากันที่มันมันหาได้ยากในสังคมเมืองที่เราเคยเจอความเป็นโลกส่วนตัวสูงหรือเกาะกำบังพวกนี้มันถูกสลายไปแล้วเปลี่ยนใหม่โดยที่มิตรภาพเพื่อนฝูงพี่น้องครูบาอาจารย์นี่มันเป็นเกาะกำบังไอ้สิ่งที่เรากลัวแทนเนี่ยมันเปลี่ยนผมไปโดยสิ้นเชิงเหมือนกันกับการที่ได้เรียนรู้แล้วรู้จัก
เครือข่ายที่ทำให้คัมภีร์เปิดใจเข้าหาเพื่อนบ้าน เข้าหาชุมชน พื้นที่ชีวิตอาจไม่ได้หมายถึงการปิดตัวเองอยู่คนเดียว แต่หมายถึงการปฏิสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชน เพื่อก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน และนี่ก็คือพื้นที่ชีวิตใหม่ของคัมภีร์
ความรู้สึกของชุมชนขึ้นมาว่าดีแล้วที่ข้างหลังไม่ไปเป็นบ้านจัดสรรหรือไปเป็นอะไรที่มันทำให้สภาพพื้นที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนไปขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงว่างั้นนี่มันกลมกลืนกันไม่มีรั้ว รั้วอาจจะเป็นแค่ตะไคร้กล้วยมะละกอ หรือบางทีก็ไม่มีเลยหรือบางทีอาจจะขุดคลองเชื่อมกันเลยพายเรือถึงกัน เนี่ยมันเลยเกิดคำว่าชุมชนกันขึ้นมา
ในวันนี้พื้นที่ชีวิตของคัมภีร์คือความสุขในการเรียนรู้และลงมือทำ รวมไปถึงสิ่งต่างๆ ที่โยงใยเป็นเครือข่ายอยู่รอบๆตัว
พื้นที่ชีวิตมันสัมพันธ์กับเราตั้งแต่ตื่นจนหลับเรารู้สึกกับมันจริงๆทุกครั้งที่เราได้สัมผัสมันทำให้ตอบตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเรียกว่าพื้นที่ชีวิตเพราะมันมีชีวิตจริงๆดินน้ำลมไฟแมลงสักตัวมดปลวกทุกอย่างแม้กระทั่งพืชพันธุ์ที่เราปลูกหรือพืชพันธุ์ที่เราไม่ได้ปลูกมันมีชีวิตของเขาอยู่ทุกอนูในพื้นที่ลมอากาศที่เราหายใจนะครับผมว่าเป็นตรงเนี้ย มันก็เป็นคำตอบผมแล้วอะผมไม่ต้องไปหาบั้นปลายชีวิต ที่ไหนอะเพราะว่าผมทำปัจจุบันทุกวันเนี่ยมันมีความสุขผมรู้สึกแค่ว่าแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนครูบาอาจารย์เราสอนเครือข่ายเพื่อนฝูงพี่น้องแม้กระทั่งชุมชนเราสอนแล้วก็ตัวเราสอนตัวเองทุกวันเนี่ย มันก็เป็นความสุขในการเรียนรู้ไปทุกวันแล้ว
แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ที่ผมได้รับการถ่ายทอดจากภูมิรักษ์พิสูจน์ได้เห็นว่าทุกคนสามารถทำประสบความสำเร็จได้แต่คุณต้องมีความเพียรต้องมีความอดทนเป็นตัวตั้งเป้าหมายคุณต้องชัดเจนคุณจึงจะทำได้คุณว่าเฮ้ยแนวทางเนี้ยพาคุณรอดแน่พาคุณอยู่ได้จริง ถ้าคุณมีความตั้งใจจริง
จริงๆไม่ใช่แค่เหมาะด้วยเพราะว่า มันเป็นทางรอดไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเริ่มตอนไหนละจะไปติดกับอยู่ในสังคมเมืองหรือว่าทำมาหาเงินเพื่อที่เอาเงินไปซื้อในสิ่งที่ซื้อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องตั้งคำถามที่ถูกตรงให้กับตัวเองแล้ว